คอลัมน์จังหวะฟ้าลีลาดาว ตีพิมพ์ในนิตยสารขวัญเรือน ผู้เขียนผลินจันเพ็ญ ใช้นามปากกาว่าครูดาว ตอนที่หนึ่งฟ้าเปิด เป็นฉบับปฐมฤกษ์ที่ได้มีโอกาสเขียนคอลัมน์จังหวะฟ้าลีลาดาว จังหวะฟ้าลีลาดาวเป็นคอลัมน์ใหม่ที่มีการฉีกแนวการตอบคำถามแบบเดิมๆด้วยโหราศาสตร์ หากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ครูดาวก็คล้ายกับศิลานีในยุคไฮเทค ที่จะหยั่งใจคนเราด้วยความรวดเร็วพอๆกับความล้ำๆในยุคไอที แถมแม่นยำด้วยมีโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ช่วยในการพยากรณ์ในการนำมาตอบคำถาม จังหวะฟ้าลีลาดาวเป็นคำที่ครูดาวได้คิดเอาไว้เมื่อกว่าสิบปีที่แล้ว มีในความหมายว่า การที่คนสองคนจะมาพบกันนั้นต่างมีจังหวะฟ้า คล้ายฟันเฟืองสองอันค่อยๆขบและบรรจบกัน ณ ห้วงเวลาหนึ่ง ส่วนความสัมพันธ์ของคนสองคนนั้น จะสานต่อยาวได้แค่ไหน ก็คงขึ้นกับลีลาดาว หรือดวงชะตาของคนทั้งสองนั่นเอง ดังนั้นการที่คนสองคนได้มาพบกัน มันมีเหตุผลในตัวเองเสมอ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับคุณผู้อ่านที่ได้มีโอกาสเข้ามาอ่านแล้วก็พบกับคอลัมน์นี้ ครูดาวพร้อมและยินดีที่จะตอบคำถามสารพัดปัญหาเรื่องราวชีวิตจริงต่างๆ ด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์สากลและโหราศาสตร์ยูเรเนียน พอพูดถึงโหราศาสตร์ สิ่งแรกที่ทุกคนมักจะนึกถึงก็คือการดูดวง ความจริงแล้วโหราศาสตร์มีประโยชน์และมีคุณค่ามากกว่านั้น โหราศาสตร์ไม่ได้อยู่ที่คำทำนายที่แม่นยำ แต่คุณค่าของวิชาอยู่ที่ว่าเราจะทำอย่างไร ให้คนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและก็มีคุณภาพด้วย คอลัมน์นี้จังหวะฟ้าลีลาดาว จะแนะนำให้คุณรู้จังหวะฟ้าและลีลาดาว ที่นำพาดวงชะตาของคุณ ผ่านพ้นเรื่องราวความทุกข์ อุปสรรค ในขณะเดียวกัน เมื่อคราวดวงชะตารุ่งเรือง จะทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุข และเป็นที่รักของทุกๆคนที่มีโอกาสได้รู้จักกับคุณ และที่สำคัญที่สุด ทุกๆคำถามที่คุณผู้อ่านถามมา ครูดาวมั่นใจว่าจะสามารถตอบคำถามได้ทุกๆปัญหา นั่นไม่ใช่เพราะครูดาวเก่งหรือเป็นผู้พิเศษนะคะ เพียงแต่ว่าครูดาวมีอาจารย์ที่เก่งมาก คอยให้คำปรึกษาทั้งเรื่องของการดำเนินชีวิต เรื่องของโหราศาสตร์ อาจารย์ของครูดาวมักจะพูดอยู่เสมอว่า คนเราการใช้ชีวิตนั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่งกว่าการดำเนินชีวิตเสียอีก หากคุณผู้อ่านอยากเป็นเพื่อนกับครูดาวนะคะ ก็เข้ามาคุยแล้วก็ให้คำยินดีปรึกษา สามารถส่งดวงชะตา พร้อมชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด ครูดาวจะให้คำแนะนำและก็ตอบปัญหาจากดวงชะตา คำถามไหนที่ได้รับความน่าสนใจนะคะ ครูดาวก็จะตอบและตีพิมพ์ไปพร้อมๆกับนิตยสารขวัญเรือนภายใต้คอลัมน์จังหวะฟ้าลีลาดาว การเปิดคอลัมน์ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนแห่งวันแห่งความรัก ด้วยเรื่องของคุณพลอยนะคะ สาวราศีมีนธาตุน้ำ วัย สามสิบห้า ปี เธอเป็น interior design หรือว่าเป็นมัณฑนากร ที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบและก็ตกแต่งภายใน สาวเก่งผู้นี้ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของตัวเองเลย เธอเล่าว่าเธอมีแฟนในสมัยเรียน พอจบก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานอยู่คนละจังหวัด ซึ่งต้องเลิกลากันไป เธอพบกับคนรักใหม่ อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานที่เดียวกัน เป็นสถาปนิกแล้วก็หล่อมาก เวลาผ่านไปเพียงสามเดือน สถานภาพที่ไม่ชัดเจนว่าเป็นรุ่นน้องหรือเป็นแฟนกันแน่ ในที่สุดฝ่ายชายก็เปิดเผยแฟนตัวจริงให้กับคุณพลอยได้รู้จัก โลกสีชมพูเปลี่ยนไปเป็นโลกสีดำมืดสนิท คุณพลอยพยายามหาทางออกด้วยการเที่ยวผับ ดื่มเหล้า แต่งตัวเปรี้ยว ราวกับเป็นคนละคนเลยทีเดียว ครูดาวได้มีโอกาสรู้จักกับคุณพลอยในช่วงที่เธอกำลังอกหักพอดี เธอเล่าว่าเธอเหงา ในโลกนี้มีคนมากมาย แต่หันมองไปทางไหนเหมือนเจอแต่คนแปลกหน้า ไม่อยากจะตื่นนอน ไม่อยากจะไปทำงาน ไม่อยากจะพูดกับใคร อยากจะอยู่เงียบๆ ทำสิ่งที่ทำอยู่ เธอกำลังทำลายคุณค่าของตัวเอง ด้วยการแสดงออกในทางที่ผิด ไม่เหมาะสม การเรียกร้องของเธอดูจะไร้ประโยชน์ ซึ่งฝ่ายชายก็ไม่ได้กลับมาหาเธออีกเลย ครูดาวก็ชวนคุณพลอยไปเที่ยวเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เดินหาขนมกิน ชมวิวทิวทัศน์ ล่องเรือเที่ยวกันไปเพลินๆ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ มันก็เป็นบรรยากาศที่ยากแก่การจะบอกว่าให้คนอกหักคนหนึ่งรีบเปลี่ยนตัวเองเพื่อกลับมาเป็นคนปกติ เรื่องของหัวใจมันต้องใช้เวลา เธอพยายามกลับมาเป็นคนเดิม ด้วยการยอมรับความเจ็บปวด จึงแนะนำให้เธอเขียนบทกวี ระบายความรู้สึกต่างๆ ในทุกมิติออกมาเป็นตัวอักษร โดยไม่ต้องอายใครเลย และเขียนเว็บบล็อก แนะนำให้คนที่อยากเป็นมัณฑนากร เธอเชื่อและทำตาม ในที่สุดอาการอกหักก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ วันเวลาผ่านไปเกือบปีกว่า ที่เธอทำใจ และเธอก็ไม่เคยลืมเขาเลยจนถึงทุกวันนี้ คุณพลอยเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองในหลายหลายคนได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับมัณฑนากร จากเธอซึ่งเธอเองก็ได้รับความชื่นชมในความสามารถและทุกคนต่างยอมรับเธอเป็นไอดอล เธอมีเพื่อนที่รักและมีความจริงใจกับการเป็นผู้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ในที่สุดเธอก็พบรักแท้กับเพื่อนรุ่นน้องในเว็บบล็อกนั่นเอง ครูดาวได้อธิบายให้คุณพลอยฟังว่า โลกของคนราศีมีนนั้นเป็นโลกที่แตกต่างจากราศีอื่นๆอย่างสิ้นเชิง เพราะราศีมีนไม่ใช่โลกแห่งความต้องการ แต่เป็นโลกของสิ่งที่เป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องของเวลา แรงกาย แรงใจ ความรัก ทุกอย่างไม่ได้ทำเพื่อตัวเองก่อน แต่เป็นสิ่งที่มอบให้ผู้อื่น ความรักที่คุณพลอยให้ไปหมดจึงกลับมาทำร้าย และทำลายความรู้สึกดีๆ ที่ได้มอบให้ไป ด้วยความคาดหวังและการเรียกร้องเพื่อจะขอความรักนั้นกลับคืนมาจากคนที่เธอรัก พฤติกรรมของคนราศีมีนนั้นดูภายนอกจะเป็นคนที่ดูเรียบร้อย นุ่มนวล อ่อนหวาน น่าทนุถนอม แต่บางครั้งอาจจะแสดงพฤติกรรมที่ร้ายลึกขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ ทำเอาคนรอบข้างอึ้งไปเลย แรงปรารถนาภายในบวกกับความต้องการ ทำให้คนราศีมีนมักจะช่วงชิง ราศีมีนจึงเป็นราศีที่ซ่อนความไม่แน่นอน หรือในทางโหราศาสตร์เรียกว่าอุภยราศี เมื่อถึงคราวจำเป็นก็พร้อมจะทิ้งทุกอย่างไปได้อย่างไม่ลังเล เรื่องราวของคุณพลอยนับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะเอาชนะใจคนอื่น ให้มารักตัวเอง โดยยอมทำทุกอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจ เปลี่ยนตัวเอง ทั้งๆที่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเองอย่างแท้จริง ในที่สุดทุกคนก็ต้องกลับไปสู่ความเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ดี สิ่งสำคัญที่สุด ความรักที่เราได้ให้ใครไปนั้นก็ขอให้เป็นความรักที่มาจากใจ รักด้วยหัวใจ อยากรักก็รัก เพราะความรักนั้นเป็นพลังแห่งความสุข ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด พลังของความรักจะอยู่กับคุณ ขอให้คุณพบกับรักแท้ และรักตัวเองด้วยนะคะ สุขสันต์วันแห่งความรัก ครูดาวอยู่ในวงการโหราศาสตร์มากว่า สิบห้า ปี สนใจศึกษาโหราศาสตร์ทุกแขนง ปัจจุบันศึกษาเกี่ยวกับโหราศาสตร์มากมาย และเป็นอาจารย์สอนโหราศาสตร์ในมหาวิทยาลัย เปิดสอนสถาบันโหราศาสตร์ และเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์บ้านแม่มด เขียนพยากรณ์ดวงชะตาในนิตยสารชั้นนำ วิทยากร งานอดิเรก ชอบอ่านหนังสือ ครูดาวตอนนี้หันมาสนใจดูแลสุขภาพและอาหารเกี่ยวกับสุขภาพ นอกจากนี้ยังตีพิมพ์ในคอลัมน์จังหวะฟ้าลีลาดาว สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่ง ก็ฝากทุกท่านรักตัวเองให้มากๆนะคะ